โอเค วันนี้ไฟแนนซ์ผ่านแล้วนะคะ น้องนัทและน้องหลินจากอยุธยา กู๊ดคาร์รถซิ่งขอบคุณน้องทั้งสองมากนะคะ ที่ มั่นใจในรถของเรา แล้วก็ ไว้วางใจให้กู๊ดคาร์รถซิ่งได้เข้าดูแล นะคะ วันนี้น้องมารับรถเรียบร้อย Honda Freed นะคะ แหลมๆเลยไฟแนนซ์ ผ่านเร็วมาก น้องนัทกับน้องหลิน อาชีพธุรกิจส่วนตัวนะคะ เปิดร้านขายอุปกรณ์ชนไก่อยู่ที่อยุธยา ถ้าลูกค้าท่านไหนอยากเชิญแวะ ไปอุดหนุนอุปกรณ์ชนไก่ก็ ถ้าเจอร้านน้องนัทก็อุดหนุนด้วยนะคะ และเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาวอยุธยาท่านไหนสนใจอยากได้รถ กู๊ดคาร์รถซิ่งก็ยินดีให้บริการนะคะ